ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพาไปแล่ค่ะ การเตรียมพร้อมรับมือป้องกันอุทกภัยในช่วงหน้าฝนนะคะของภาคใต้ซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกภาคใต้ป้องกันอุทกภัยในเมืองหาดใหญ่นะคะ เน้นย้ำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้เฝ้าระวังและก็พร้อมแจ้งเตือนภัยประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ห้วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 หน้าฝนของภาคใต้ กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ แจ้งให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ประกอบกับการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่มีมากกว่าปกติ อาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจ ชุมชนเมือง และพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก สำนักงานชลประทานที่ 16 หนึ่งในหน่วยงานที่สนับสนุนการบรรเทาภัยทางน้ำพื้นที่ 4 จังหวัด ประกอบด้วยสงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ได้เดินหน้าเตรียมพร้อมรับมือ ตรวจสอบอาคารชลประทานให้มีสภาพพร้อมใช้งานอย่างเต็มศักยภาพ 53 แห่ง รวมทั้งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ ทั้งการกำจัดวัชพืช การขุดลอกคลอง เพื่อให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้ยังได้เตรียมพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรรวม 347 หน่วย แบ่งออกเป็นเครื่องสูบน้ำ รถสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ รถขุด เรือขุด รถแทรกเตอร์ รถบรรทุกน้ำ และเครื่องจักรสนับสนุนอื่น ๆ รวมทั้งสะพานเหล็กแบบถอดประกอบได้ พร้อมชุดเคลื่อนที่เร็ว กรณีสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่
เราได้เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับรถขุดเรือขุดนะครับและ อุปกรณ์อื่นๆนะครับจำนวน300ประมาณ347รายการนะครับที่จะเตรียมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่หากหน่วยงานหรือว่าส่วนใดที่จะ ขอให้เข้าไปช่วยดำเนินการหรือให้ทำอะไรแล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมหรือมีเหตุอะไรที่จะแจ้งมาที่เรานะครับก็ด้วยความยินดีนะครับที่พร้อมที่จะเข้าไป ช่วยนะครับพี่น้องประชาชนครับผม
ขณะที่หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 รับผิดชอบพื้นที่ 5 จังหวัดภาคใต้ ประกอบด้วยสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ได้เตรียมพร้อมเครื่องมือเครื่องจักร ลงประจำการในพื้นที่เสี่ยง เตรียมพร้อมช่วยเหลือเมื่อเกิดภัย ควบคู่ไปกับการอบรมให้ความรู้มิสเตอร์เตือนภัย ผู้ที่เป็นจิตอาสา คอยแจ้งเตือนสถานการณ์ให้ประชาชน ลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อเฝ้าระวังน้ำท่วมในพื้นที่จากเว็บไซต์ www.hatyaicityclimate.org หรือหากต้องการความช่วยเหลือจากสถานการณ์ภัยพิบัติ ติดต่อได้ที่สายด่วน 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา